รอยุยี่เลยยุยี่ ไปทางนี้เด้อ
มาทางนี้แล้วเออ มาทางนี้แล้ว
นี่ยิงมันยิงมันยิง
ยิงมันยิงมัน เดี๋ยวหาปุ่มกดไม่เจอ
แล้วเดินหนีทำไมวะเป็นนักชันสูตรปะโถหนีทำไมล่ะ โอเคสีม่วงปลอมเป็นคุณแจ็คค่ะ แล้วก็ ปาดคุณยุยี่ไปค่ะ
เราบอกเราปลอมได้ไงเราเป็นแคนาเดียน เราอยู่ขวาซ้ายบนเลยนะเธออยู่กัน3 คนแล้วเธอมาโทษเรา
เดี๋ยวนะ
ผมไม่รู้ครับ ผมอยู่โรงอาหารน่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอใหม่นี่นานนี้เราขอโทษ
แจ็คเป็นเขาปาดยุยี่แล้วก็ปลอมเป็นเธอ เพราะว่ายุยี่เป็นนายอำเภอเราเป็นนักชันสูตร
สรุปว่าเดาผิดเหรอ เย้ ระวังโดนโคมไฟตกนะอยู่ตรงเนี้ย เอ้า เพิ่งจะบอกเมื่อกี้อยู่แมป เกลียดโล